สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุขคนครับพ้อกันคือเก่าครับพี่น้องกับบ่าวเปียกครับยามมื้อเลี้ยงพี่น้องครับบรรยากาศค่ำเร็วพี่น้องมามามาพี่น้องครับ <laughs> ไม่ต้องเว้าหลายครับมันสิค่ำเร็วครับพี่น้องมื้อนี้เขาก็ได้เป็นหน้ากากหมูพี่น้องครับต้มไปเปื่อยเลยนี่ครับป๊าดพี่น้องต้มไปเปื่อยเลยครับมามามาโอ้อยู่หลังบ้านครับพี่น้องโอ้เสียงรถมันจะดังเนี่ย <laughs> คำมาครับเสียงรถวุ่นวันวุ่นวันเลยมาเข้ากันหนึ่งไม่ไหมนี่ครับนี่พี่น้องบ้าเอาไว้ข้างล่างพี่เหรอพี่น้องมันติบใหญ่ <laughs> แก้วซีฟู้ดพี่น้องผักแก้มก็โอ้ยผักซีผักกาดหินหอมป้อมหมักทั่วพี่น้องอืมอืมเข้าท่าเลยครับอืมอืมอืมคำเร็วครับน้ำเนี่ยคำมาจักเสียงยังเป็นเสียงยังพี่น้อง <laughs> อืมคำยังบ่หลับบ่นอนเลยแมงวัน หืม เสียงมาอยากลงอยากไปเล่นเลยนะครับ <laughs> อืม โอ้แมงวัน อืม บรรยากาศยามมื้อแลงก็ เป็นที่แหละพี่น้องครับแถวบ้านเฮา หน้าหนาวก็จะค่ำเร็วแน่ เทื่อเงียบเทื่อเสียงดังนะฮะ อืม อืมอืม นี่พี่น้องเหลือ เดี๋ยวผมจะไป แกงใส่ขี้เหล็กนี่ เอาไปใส่แกงใส่ขี้เหล็กเนี่ยโอ้คักเลยครับเนี่ยเนาะ สุดยอดนี่นี่ครับ <laughs> เอาคลิปนี้ก็เอาไว้สมีเนาะพี่น้องเนาะขอฝากคือเก่าแล้วครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเปียกครับพี่น้องครับ เอามื้อนี้บ่าวเปียกขอโคขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับ <laughs> สวัสดีครับ